เนี่ยรถใส่ดัดฟันแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ดัดนิสัย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
ฮัลโหลพี่อู๋ เฮ้ยที่รักอะไรเอารถยังไลฟ์อยู่เลย พี่อู๋อะไรวะ พี่อู๋รถยังไลฟ์อยู่รถจะถามว่ามัน save live ยังไงอ่ะพี่
มันก็กดจบใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่าแชร์ไลน์มาแต่เอารถไม่ต้องแชร์ไปหน้า feed มันจะมี
โอ้พี่อู๋ อะไรวะเนี่ย
ก็กดปิดกากบาทแล้วมันจะมีปุ่มแชร์ไลน์มา
ทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ
ขอบคุณสำหรับ food support จากออฟโรดนะที่จริงมีเยอะมากนะครับแต่ว่าน้องๆกินกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ happy มากๆเลยครับ
จริงเหรอ
happy จริงๆ
แค่ไหน
spoil โชว์11 11หน่อยครับ ไม่ได้ครับ ไม่มีครับ
ผมไม่ได้รอ
เพราะผมไปเดินรอๆอย่างเดียวครับพี่ออฟโรดพี่ออฟโรดอยู่ไหนอ่ะพี่ออฟโรดอยู่นี่อ่ะ
อะไรนะเอามือออฟโรดเล่นแรงอีกแล้วไดมอนด์
Get better with you. There's nothing that compares to your company.
อู้ ดูเพลงเลย วิว ลูกชุบเฮ้ยถ่ายทำไมเอาลูกชุบไม่แบ่งหู
เฮ้ยลูกชุบ
เอาลูกชุบไม่บอกเลย
ยังไม่รู้เลยว่ามีเนี่ย
มากินกันเถอะ
กินลูกชุบเหรอ
กินหมดเลยอะ
โอเค พี่อู๋ ว่านี้มันผิวใสขึ้น
ทำไมวันนั้นที่ออฟโรดโทรหาพี่อู๋ต้องบอกว่าไงที่รัก
อะไรอ่ะ
ก็เพราะว่า ตั้งใจเรียนไปแล้วอะ ก็เพราะว่าปกติพี่อู๋แกล้งไม่ใช่แกล้งดิมันคือการเล่นกันปกติอยู่แล้วอะไม่ได้คิดอะไรจริงๆแบบคือถ้าคนเป็นแฟนเขาก็คงไม่เรียกกันว่าที่รักจ๋าป่ะ ใช่ไหม เนาะ ถ้าคนเป็นแฟนเขาคงไม่เรียกกันว่าที่รักจ๋าหรอก
ก็คือพี่อู๋ชอบตั้งโทรศัพท์ไว้พี่อู๋ก็นอนทับแล้วตัวพี่อู๋ก็ยิ่งเล็กๆอยู่ด้วยอ่ะ
โอ๊ยพูดอะไรนะ
แต่มันก็ต้องใช้แบบระมัดระวังทนุถนอมไง มันแพง
มันแพง
โอเคดูดิเดี๋ยวพอรถบ่นนะครับหรือว่ารถแบบบอกพี่อู๋แบบตั้งแต่เรื่องเงินแล้วแบบว่าเราต้องพกแคชไว้บ้างเพราะว่าแบบเวลาเราไปแล้วแบบไม่มีเงินสดแล้วไม่ต้องเรียกให้คนอื่นลงมาแบบมารับอะไรเงี้ย
โอ้
เนี่ยแล้วพี่อู๋ก็จะแบบทำแบบนี้เวลารถบ่น
ก็ดูดิ มันไม่เห็นแปลกเลยคนใช้โทรศัพท์หน้าจอแตกไม่แตกกันหรอกครับหน้าจอดูเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ปกติเห็นไหมไลฟ์ชัดเจนคุยรู้เรื่อง
เนี่ยรถ โทรศัพท์เครื่องนี้จะปีนึงแล้วดูสภาพคือขายต่อยังใหม่อ่ะ แบบดูแลอย่างดีอะครับ
โทรศัพท์เหรอ
ใช่ โทรศัพท์ดิ จะดูแลอะไรอ่ะ
ทุกคนช่วยด้วย
ช่วงนี้เขาทำ
แก่เกินไปแล้ว
open house อยู่เอารถก็แบบว่า
ช่วงนี้ระวังหน่อย
เอารถก็ทำคลิปโปรโมท
ท้องมันไว้มันบ่อยๆ
ครับ เอารถเขาทำคลิปโปรโมทให้ว่า
ช่วงนี้ระวัง <laughs> โอ๊ย ดูเดี๋ยวเราชอบใช้ความรุนแรงอะทุกคน
จริงๆเราเป็นคนสระผมเช้าเย็นแต่ว่าพอทำสีอะทุกคน
ไม่จริงไม่จริงก็ไหนบอกมีชมพูสีเงินไง
อ๋อลองดมดู
มันเหม็นไหมล่ะ
ไม่เหม็น
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊า
โอ้มีแต่บอกว่าไม่มีใครแย่งนะพี่ค่อยๆกินนะ
อยู่ไม่มีไปแย่งพี่กินเยอะ
ไป
แล้ว กินอะไรพิซซ่าเหรอ
หมายถึงว่าพี่ต้าอู๋อร่อยไหม
อร่อย
อะไรเนี่ย เคยไปกินแล้วเคยกินกันตอนไหน
ไม่เคยไม่เคยไม่ อุ้ยทำไมเราพูดกับออฟรถคำหยาบจังออฟรถครับ
ไม่งอนพี่อู๋รถงอน
เอางอนอะไรปกติหวานหวานกับออฟรถตลอดไม่เคยพูดคำแบบนี้เลย
โอ้โหอะไร อะชอบดุออฟโรด
พูดกับอูอย่างนี้ได้ไหมตอนอูดุพูดไม่ได้นะต้องรับฟังแล้วก็ต้องอดทนตอนพี่ดุแต่ออฟโรดพอพี่ดุออฟโรดออฟโรดบอกเฮ้ยดุทำไมพี่ก็เลิกดุเลยปะ
ไม่แปลก
ครับโอเค
ไม่แฟร์ ไม่แต่พี่ดุมันจริงไงพี่ดุออฟโรดคนเดียวจริง
อ่า ไม่คือเพลงนี้
คือ
ใช่ไหม
แบบว่าอะไรผิดยังไงไม่สนใจนะคือแบบว่าดุออฟโรดคนเดียวดุแบบดุอ่ะดุเลย รถเดินมาตรงนี้ทำไมมันผิดอีกแล้วอ่ะ ต้องร้องโน้ตนี้นะร้องโน้ตนี้นะแล้วทำไมไปร้องแบบ
ต่อยออฟ
คือดุแบบดุเก่งอ่ะ ได้ดิพี่อู๋แกงอัพรถอ่ะ ได้พี่อู๋ เอารถก่อนไม่คุยด้วย
เอ้ยดีการล้อเล่น
ไม่มีวันทวงกลับคืน
ทุกคน รักนะพระเอก พระเอกอุ๊ย
ไม่ใช่ แบบว่ามันพูดรักคำว่ารักพร่ำเพรื่อไม่ได้
อ๋อ
ไม่คือเรื่องจริง
อุ้ยตีแรงอ่ะ
มันจะพูดคนเรามันจะพูดคำว่ารักพร่ำเพรื่อไม่ได้
เขาตีแรงอ่ะ ว่าแบบเมื่อกี้มันมีแบบมีแก้ม
baby คิดเหรอ เอ้ย baby อะไรวะ baby fat
นี่ไง baby fat
เนี่ยหัว baby fat นี่ baby อ้วน โอ้ยก็ baby fat ไง fat แปลว่าอ้วนปะ ไอ้
ก็มาด่าฉันว่า baby fat
อุ้ย เขาทำไรกัน
อะไรเนี่ย
จอร์จไม่มีใครเห็นหรอก
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงเหมือนจอร์จอยู่นะ
สวัสดีครับ
เออลาไปเพื่อนโชคดี
ครับบ๊ายบาย
บาย เห็นไหมว่าจอร์จ ชัดๆ
แล้วถ้าต้าอู่รับเป็นต่อล่ะ
เด็กๆทุกคน
อ้าวก็ไปกันเลยสิคะ
ไปกันที่
อย่าเอาฉันเข้ามาอยู่ในปัญหาครอบครัวนี้
ผมกับออฟโรดจริงๆก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันคือ partner เราร่วมงานกันมาตลอดตั้งแต่แรกเนาะ
ใช่
มัน
ไม่เคยแยกจากกัน
ดูสายตาว่า EP หน้าก็ต้องอยู่ อย่าทิ้งต้องเลือก
มันลุ้น
แบบว่าอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งผมนะ
มันลุ้น มันลุ้นเหมือนกันผมก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะเกาะเป็นติดเป็นปลิงเราจะติดกันขนาดนี้
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่รู้ว่ามันจะติดเป็นปลิงกันขนาดนี้
อันนี้คือความทรงจำเหรอ ภูมิต้านทานดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับบีก็ บีพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้แบบทุกคนได้เห็นจริงๆว่าเออบีก็พัฒนาขึ้นนะบีไม่ได้แบบหยุดอยู่กับที่
500 คน แล้วก็บอกว่าพี่อ้วนแล้วก็เขาซื้อขนมมาพี่กินไม่เข้าใจ
พี่อู๋เป็นตัวกิน
จีบพี่อู๋ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ชัดเจนนะครับ มืดเพราะว่านั่งนี่
อุ้ยเขานั่งตากกันด้วยคุณ เขานั่งตากกันด้วย
คือรู้เลยว่าจะไปไหน
เฮ้ยเขาเล่นอย่างนี้กันได้ด้วยเหรอ
ปกติก็เล่นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอเล่นด้วยได้ไหม
วันนี้หนุ่มมาไว้ไม่ได้
เอาเหรอทำไมอ่ะ
เอ้ยพี่แฟรงค์
นั่งคุย
นั่นแบบ
มานั่งเร็วเรารถจะนั่งดีๆเราจะนั่งดีๆพี่อู๋
อันนี้ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
ต้องนั่งท่าไหนถึงจะดีไหน
ก็พี่แฟรงค์ จะได้เห็น
ออฟโรด
พี่
กลางคืนเราก็มีงานอีกใช่ไหมทุกคนวันนี้ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า
ใช่ครับ คือเอารถก็กำลัง present final project ครับแล้วรถก็ต้องกลับไปทำงานช่วยเพื่อนทำอีกเยอะเลยนะครับผม่
นี่ นี่ นี ออฟโรดหยิบเสื้อให้พี่หน่อยครับออฟโรดครับออฟโรด
ได้ยินเสียงอะไรบ้าง กูรู้สึกแบบ อะไรวะ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง เขาวงเธอทั้งตัวแล้วกัน เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
ผมบอกว่า พี่เจลลองแกล้งจีบพี่ออฟรถใหม่ อันนี้ข้อความนี้ที่ส่งเข้ามากด delete เลยลบออกจากโซเชียล
เราจะมาขัดขวาง ความรักของพวกเจ้าโอ้ย เราจะขัดขวางความรักของพวกเจ้า
บอกแล้วทุกคนว่ามันไม่ใช่เสื้อคู่
โอเค
แต่ว่าอีก15 นาที
คนหนึ่งคือเขาเป็นเมนร้องที่เก่งมากๆแล้วเขาแบบ ยิ้มน่ารักมากอะจริงๆทุกคน รอยยิ้มเขาเอ้ยพี่อู๋เป็นไร ทำไมจ้องอย่างนั้นล่ะ
พูดต่อไปเลย
ชมเฉยๆชมเป็นต่อเขายิ้มสวยจริง
แท็กเขาบอกว่าขอดูรูปหลังเคสโทรศัพท์คนพี่หน่อย เฮ้ยมันคือรูปคู่ต้าห์อู๋กับออฟ
รอยที่เราถ่ายด้วยกันรูปแรกครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วคุณถึงกับว่าเอามาเป็นแบบเครื่องรางของขลังประจำมือถือ
ใช่ครับมันจะได้เป็น feel แบบว่ามาคู่กันยันประกันภัยอะไรพวกนี้ฮะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่นำโชคครับผม
ออฟโรดรู้สึกไงตอนที่พี่เขาเอารูปนี้ไว้หลังโทรศัพท์มือถือ
รู้สึกแบบว่าเฮ้ยไม่เบื่อหน้าน้องมั้งเหรอ ไม่เบื่อมั้งเหรอแบบว่าติดกันไปตลอดจริงๆก็
โอ๊ย
ยายน้องก็ไม่ได้ตัวเล็กๆนะประเด็นนะ
ฟ้องออฟโรดฟ้องอะไรอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่มีอะไรให้ฟ้อง
โอลามาตะปะลากาปะเตเลโต
พี่อู๋หน้าแดงเพราะว่าแบบ
เพราะว่าเก้าอี้หัก
เพราะว่าโง่ พี่อู๋หน้าแดงเพราะว่าโง่
ว่ากูโง่ก็ต่อยได้เหมือนกัน
ล้อเล่นโอ้ เดี๋ยวเรียกไอติมโอริโอโอริ
เออไหนไอติมโอริโอกู
โอริโอ
ไหนไอติมโอริโอไหนไอติมโอริโอพี่
เดี๋ยวค่อย
ไม่รู้
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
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 เหนื่อยอะไรเหนื่อยเต้นเหรอ
อะไร
เหนื่อยสารอัพโหลดเนี่ยแหละพี่ตาอู่ดูดีดูดี
อย่ามาบูลลี่เงียบ
เนี่ย เอารถใส่ขาสั้น ใส่ขาสั้นมาครั้งแรกแล้วแบบว่าถ่ายรูปลงก็บอกว่าง้างไม้
เดี๋ยวผม
ง้างไม้แล้วดูดิดูดิ
ทำไมอ่ะ
ดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
โก็จะใส่ขาสั้นบ้าง
ชว์อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอาหมวกมาชนทำไมไม่
สะบัดผมสะบัดผม อย่าแอคแท็กไอ พี่อู๋โชว์ขาอ่อนอะไรทำอะไรฮะ
โอ้ย
บอกแล้วว่าอย่าโชว์พร่ำเพรื่อ
ทุกคนครับเอารถเล่นแรงๆอีกแล้วมีภูช่วยด้วย
เอ้ย
ไม่ได้เป็นแล้ว
เฮ้ย
ไอพี่ชิโต๊ด
เฮลิคอปเตอร์ เอ้ย หนักไหม
เมื่อกี้เตะพี่ต้าหรือว่า
หนักไหมเกือบไม่ตาย
กระโดดขึ้นมาใหม่ดิ
เฮลิคอปเตอร์
ไม่โดน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เอาเข้ามา
เอาเข้ามาเลยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้มันไอหมี ไอหมี หมี
ไม่ต้องมีพิธีอะไร
เออแอบแก่แล้วโอเคหายงอนแล้วนะ เอายิ้มเลยยิ้ม อร่อยปะ
อร่อยจัด
กินให้หมดในคำเดียวดิ เฮ้ย ฝากถึง partner ของผมเลยครับคือพี่อู๋ ก็ขอบคุณในความไว้ใจที่แบบมีให้ผมครับเขาดูแลผมดีจริงๆแบบแล้วเขาก็คอยให้กำลังใจผมเสมอว่าแบบผมทำได้นะ คือแบบมันดีมากจริงๆครับแบบทำให้ผมแบบมีแรงในการที่จะสู้ต่อครับ
สู้ๆอยากให้ไปถึงแบบ final stage ด้วยกัน พี่เชื่อว่าออฟโรดทำได้เวลาพี่เชื่ออะไรพี่รู้สึกมันต้องทำไม่ได้มันต้องทำได้เว้ย แล้วพี่ก็เชื่อว่าเราจะไปจนถึง final stage ด้วยกันได้ อยากร่วมงานด้วยนะ ถ้าเรามันใช่เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอีกรอบ